สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องโซเฟียแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะว้าวว้าวว้าวเนาะค่ะเห็นความน่ารักของสาวน้อยนะคะทั้งสองบนเวที กะเฮ็ดให้เฮาชุ่มฉ่ำหัวใจไปกับสายฝนนะคะความน่ารัก ความสนุกสนานสมกับการรอคอยเพราะว่าเฮาเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะมีหยังก็มีความสามารถเฮาก็อยากสนับสนุนให้เพิ่น ได้แสดงออกอย่างเต็มที่เนาะค่ะถึงแม้จะมีฟ้าฝนตกลงมาแล้วก็เลื่อนไปหลายๆมื้อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องโซเฟียหรือแม้กระทั่ง เอฟ ซี ของพี่อุ๋งอิ๋งก็ตามเนาะเฮาก็รอคอยว่าอ่าสองคนแล้วก็สามคนบวกน้องลำเพลินว่าจะอยู่บนเวทีได้น่ารักส่ำใดเมื่อกี้ภาพตอนต้นของคลิปเนาะก็จะเป็นภาพที่น้องโซเฟียพี่อุ๋งอิ๋งนะคะอยู่หลังเวทีแสดงความตาฮัก ให้พวกเฮาได้เห็นแล้วก็การเตรียมตัวของน้องโซเฟียจะขึ้นบนเวทีเมื่อขึ้นมาบนเวทีแล้วเนาะสำสำหรับเด็กน้อยอายุแค่ สิบเอ็ดปี นะคะการแสดงขนาดนี้ถือว่าโอ้สุดยอดนะคะที่จะหา คนที่มีความสามารถแบบนี้จับโตได้ยากเนาะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เฮา ได้ดีใจและก็ได้ชื่นชมน้องไปนำๆกันเนาะเห็นพี่อุ๋งอิ๋งนะคะให้ความน่ารักให้ความหยังก็เอาใจใส่ต่อน้องบ่ว่าจะเป็นน้องลำเพลินหรือว่าน้องโซเฟียมันก็เป็นมิติ มิตรภาพที่ดีที่ให้เฮาเห็นว่าคนเฮาก็ต้องสนับสนุนและก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โอกาสดีๆแบบนี้บ่ได้เกิดขึ้นง่ายนักนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากให้น้องโซเฟียได้พัฒนาผลงานพัฒนาตนเองให้ เอฟ ซี ได้ฮักได้หอม คือๆกันกับพี่อุ๋งอิ๋งเด้อจ้าเด้อความน่ารักความสดใสบวกกับหน้าตาที่งดงามของการเป็นลูกครึ่งทุกคนก็จะมองว่าโอ้ฝรั่งน้อยเนาะมาฮ้องหมอลำมันก็เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ทุกคนกำลังตื่นตาตื่นใจเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจน้องโซเฟียให้มีผลงานแล้วก็เป็นที่ฮัก ที่แพงคือๆกันกับพี่อุ๋งอิ๋งที่น้องโซเฟียถือเป็นไอดอลเนาะค่ะเนาะทุกคนก็มาร่วมให้กำลังใจน้องโซเฟียกับพี่อุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินในการโชว์บนเวที สายฝนบ่ได้เป็นอุปสรรคต่อการแสดงและคิดว่าในโอกาสต่อไปน้องโซเฟียก็คือนักร้องคนหนึ่งที่ปรากฏตัวบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนได้ฮักได้แพงนำกันเคียงคู่เคียงข้างไปกับพี่อุ๋งอิ๋งเป็นหยังก็ซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยนะคะเอาขอบคุณสุผู้สุคนชมความน่ารักของน้องกับความเอ็นดูของบอโจของพี่อุ๋งอิ๋งนะคะที่มีต่อน้องโซเฟียค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะแล้วพ้อกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอเสียงคนบ่ยานฝนแน่ ยิ้มสวยๆแดนเซอร์ ยิ้มสวยๆลูก วันนี้เราเราเล่นได้ตามอัตภาพนะครับหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายและฟังไทยถึงสาวฝากมากับเรือหางยาวพัดจะมาละกินใจสาวลาวหัวแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย นอนไหวพระธาตุพนมอายพาเดินส้มเจ้าสาวเล่าอิ่มใจ แต่วันนั้นละคิดหอดบ่ไหวแต่จะฝันละคิดหอดบ่ไทยยันเดยันใจอายสิลืมสาวลาว
ขอเสียงผู้สาวรัตนบุรีเนี่ย
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลมของคนคงไหลลงยาวๆยานเธอหัวใจผู้บ่าวยานเธอหัวใจผู้บ่าวบอกหาสาวเราแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีกันดองของสาวลาวเบาไทยลำโพงเรื่องสีมาของใจ หากจะได้กับเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองคนคงไหลลงยาวๆยานเธอหัวใจผู้บ่าวยานเธอหัวใจผู้บ่าวบ่หาสาวลาวแล้วไปแย่ง สาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีกันดองของสาวลาวบ่าวไทยลำโพงเรื่องสิมาหัวใจ หากจะได้กับเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา